ปัจจุบันโลกเกิดภัยพิบัติขึ้นจำนวนมาก น้ำทะเลร้อนเป็นประวัติการณ์ ฮาวายเกิดไฟป่าครั้งใหญ่ในรอบ หนึ่งร้อย ปี รวมถึงประเทศไทย ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศ และมีความเสี่ยงทางด้านอุทกภัยเป็นอันดับที่ เก้า ของโลก ทางองค์กรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ไม่ได้เรียกสถานการณ์ปัจจุบันเป็นภาวะโลกร้อนอีกต่อไป แต่เป็นภาวะโลกเดือด หรือ global boiling ซึ่งมีสาเหตุมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น และยับยั้งไม่ให้เกิดภาวะโลกเดือดไปมากกว่านี้ ผู้นำระดับประเทศจึงมีการประชุมร่วมกันและนำไปสู่การเกิดสนธิสัญญาเกียวโต หรือเกียวโตโปรโตคอล ซึ่งทำให้เกิดกระบวนการสำคัญที่ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมต้องเรียนรู้ นั่นคือการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร หรือ Carbon Footprint Organization หรือที่เรียกสั้นๆว่า ซี เอฟ โอ การจัดทำ ซี เอฟ โอ นั้นมีการแบ่งประเภทของการปล่อยและดูดกลับของก๊าซเรือนกระจกออกเป็น สาม Scopes ได้แก่ สโคป ที่ หนึ่ง คือการปล่อยและดูดกลับก๊าซเรือนกระจกทางตรง หรือ Direct Emissions ที่เกิดขึ้นในองค์กร เช่น การเผาไหม้ในหม้อน้ำหรือเตาเผา การใช้เครื่องยนต์สันดาป การรั่วของสารทำความเย็น รวมไปถึงการใช้สารดับเพลิง เป็นต้น สโคป ที่ สอง คือการปล่อยและดูดกลับก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมที่เกิดจากการใช้พลังงาน หรือ Energy Indirect Emissions ภายในองค์กร เช่น การใช้ไฟฟ้า การซื้อไอน้ำ เป็นต้น สโคป ที่ สาม คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมอื่นๆ จากกิจกรรมขององค์กร Indirect Emission เช่น การขนส่งสินค้าและวัตถุดิบขององค์กร การเดินทางของพนักงาน เป็นต้น แม้ว่าการจัดทำ ซี เอฟ โอ จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าผลที่ได้จากการทำ ซี เอฟ โอ จะได้เพียงผลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรเท่านั้น โดยที่ยังไม่มีวิธีการในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นแนวทางที่สำคัญอย่างยิ่งในการลดภาวะโลกเดือดอย่างมีนัยสำคัญ กอบกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีด้าน ไอ โอ ที ที่สามารถเข้ามาช่วยติดตามและจัดเก็บข้อมูล เพื่อนำมาวิเคราะห์ หามาตรการที่เหมาะสมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนสำหรับการจัดทำ ซี เอฟ โอ และมาตรการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จึงทำให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม หรือ สศอ.
กับสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อจัดทำโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อมุ่งสู่องค์กรสีเขียวด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งผลจากการดำเนินงานโครงการดังกล่าว สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จริงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี
สาเหตุที่เราต้องเข้าร่วมเรื่องเกี่ยวกับ ซี เอฟ โอ เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยมันคือ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและสภาพแวดล้อมนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมและลดการปล่อยคาร์บอนมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้องค์กรเราสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตามกฎหมายระหว่างประเทศเริ่มออกข้อกำหนดมาเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศยังไงองค์กรเราก็จะต้องทำเรื่อง ซี เอฟ โอ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการทำ ซี เอฟ โอ นี่ยังทำให้องค์กรของเราเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เพราะว่าในอนาคตลูกค้าทุกๆเจ้าเนี่ยจะเริ่มถามหาเกี่ยวกับค่าคาร์บอนของแต่ละองค์กร เพราะนั้นเนี่ยในอนาคตโลกของการซื้อขายโลกของธุรกิจอาจจะไม่ได้อยู่แค่เพียงว่าคุณราคาถูกกว่าไหม ราคาสมเหตุสมผลไหมละตอนนี้เขาจะเริ่มดูเรื่องเกี่ยวกับองค์กรคุณเนี่ยปล่อยคาร์บอนเยอะไหม คุณมีแผนในการจัดการเรื่องคาร์บอนไหม นอกจากนั้นเนี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ซึ่งถ้าแต่ละองค์กรไม่ลงมาช่วยกันในอนาคตเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติอาจจะเข้าสู่จุดเสี่ยงในระยะยาว การทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยอย่ามองว่ามันเป็น cost อย่างเดียว เพราะจริงๆแล้วพอเราทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยจะทำให้เราเห็นค่าต่างๆ แล้วเราสามารถเอาค่าเหล่านั้นมาคำนวณ แล้วก็ทำให้เกิด efficiency สูงขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถใช้ไอน้ำให้มี efficiency สูงขึ้น ใช้เชื้อเพลิงให้มี efficiency สูงขึ้น ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราสามารถประหยัดทรัพยากรเหล่านี้ แล้วก็นำทรัพยากรเหล่านี้กลับมาแปรรูปให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้หรืออย่างน้อยที่สุดเราก็ลดการซื้อเชื้อเพลิงเหล่านี้เข้ามาได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะทำให้ประหยัดทรัพยากรลงไป แล้วก็ลดต้นทุนของเราได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยยังทำให้เราสามารถมีโอกาสใหม่ๆ จากตลาดใหม่ๆ เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยพอกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยองค์กรที่มีการจัดการเรื่องนี้ที่ดีกว่าก็จะมีโอกาสมากกว่าที่จะเติบโต การทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะเลือกได้ว่าทำหรือไม่ทำ แต่เป็นสิ่งที่จะต้องทำ นอกจากนั้นเนี่ยโครงการนี้หน่วยงานรัฐยังเข้ามาช่วยในเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วย ซึ่งมันทำให้เราเห็นค่าที่ accurate มากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราวางแผนในการจัดการกับพลังงานของโรงงานเราได้ดีมากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเลยจะเห็นเลยว่าก่อนและหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ตอนนี้เนี่ยพอเข้าโครงการในการใช้ปีกไม้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงใน boiler หรือว่าใช้ปีกไม้เพื่ออบขี้เลื่อยในแต่ละวัน ปริมาณการใช้เนี่ยลดลงประมาณวันหนึ่งสามตันจาก สิบสาม ตันตอนนี้เหลือประมาณ สิบ ตัน ถ้าเกิดเรา save เชื้อเพลิงได้วันละ สาม ตัน เราตีไปคร่าวๆว่าตันหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บาทสำหรับปีกไม้นะครับ ก็เท่ากับ save ได้วันละ สามพัน บาท เดือนหนึ่งก็จะ save ได้เกือบเกือบแสนโดยที่เราไม่ได้ลดการผลิตลงเรายังผลิตเท่าเดิม แต่ว่าเรา save ต้นทุนเราลงไปได้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราได้แล้วคือการลดต้นทุนทำให้เราสามารถแข่งขันกับตลาดได้ดีมากขึ้น ในขณะที่ตลาดเนี่ยพยายามแข่งขันกันด้านราคาโดยที่ลด margin ลง แต่ของเราเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องลด margin ลงเลย แต่เราแข่งขันราคาได้ เพราะนั้นเนี่ยในระยะยาวความยั่งยืนเนี่ยของเราก็จะเป็นต่อคู่แข่ง ถ้าเกิดเราเข้ามาพิจารณาเกี่ยวกับ ซี เอฟ โอ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ สิ่งแรกเลยคือเรารู้ว่าการปล่อยคาร์บอนขององค์กรเราเนี่ยตอนนี้เราปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ พอเรารู้ว่าเราปล่อยเท่าไหร่เราจะเริ่มมีแผนว่าแล้วเราจะลดการปล่อยลงไปเนี่ยปีละเท่าไหร่ แล้วก็จะออกมาเป็นแผนในแต่ละปี ถ้าเกิดเราไม่ทำเรื่อง ซี เอฟ โอ ก่อนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะไปที่ไหน โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เราเนี่ยจะ save การปล่อยคาร์บอนได้เท่าไหร่ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหากเราเริ่มทำ ซี เอฟ โอ เนี่ยค่าทุกอย่างจะจับต้องได้ มันจะเป็นประพจน์ มันจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกต่อไป ผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี และผมอยากจะสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี ทุกท่านเนี่ยใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดพอคุณรู้ว่าคุณปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ คุณลดการปล่อยคาร์บอนลง ลดการใช้พลังงานลง จะทำให้คุณเนี่ยมีแต้มต่อคู่แข่งไม่ว่าจะในหรือต่างประเทศในระยะยาว คุณสามารถยืนระยะได้ดีกว่าคู่แข่งเจ้าอื่นๆที่ว่าไม่ได้ทำเรื่องนี้เลย ตลอดจนตลาดใหม่ๆที่เข้ามามีผลกับอนาคตขององค์กรคุณในอนาคตไม่ได้ซื้อขายแค่ว่าถูกหรือแพง แต่ในอนาคตเนี่ยจะซื้อขายกันที่ความสะอาดขององค์กรคุณด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไว้แล้วก็สำหรับ เอส เอ็ม อี ท่านไหนที่ยังไม่เข้าเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณควรจะเข้าโครงการนี้นะครับ แล้วก็โครงการนี้จะดีต่อองค์กรของคุณในระยะยาว นะครับ ขอบคุณครับ